สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องส.บรรลัยการช่างนะครับ วันนี้อ่าคลิปที่แล้วผมผมเอาอ่าสระที่แล้วนะครับ สูบปลา สระสระแรกนะครับ วันนี้อ่าพี่บอกว่าสระสระที่สองสระที่สองก็คือ มันยังไม่แห้งวันรุ่งขึ้นนะครับถึงมาดูว่ามันจะแห้งไหมนะวันนี้ก็สูบนอนทั้งคืนนะฮะสูบแล้วนะฮะก็แห้งบ้างแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่า มันจะ ได้ปลาเยอะไหมสระนี้นะครับผมว่ากะว่าน่าจะได้เยอะอยู่เดี๋ยวไปดูเลย นี่ครับ เครื่องสูบนะครับ พักคืน น้ำเริ่มลดแล้ว ยังไม่เห็นวี่แววตัวปลานะครับ น้ำยังเยอะอยู่ มันก็ลดอยู่นะฮะแต่ว่าก็ยังยังเยอะอยู่ สระนี้ได้เต็มกระมังนี่ก็โอเคนะ วันนี้แม่บ้านผมมาด้วยนะครับ นี่ มาทั้งครอบครัว <laughs> มาหมดเลย ลูกก็มานะครับ สระใหญ่อยู่นะครับ คือนานมากแล้วที่เขาไม่ได้ไม่ได้ดูดนะครับไม่ได้จับปลาหรือว่าไม่ได้ดูดน้ำขึ้นมาเนี่ย ปีที่แล้วเนี่ยฝนน้ำท่วมน้ำท่วมที่อำเภอปะคาดนะครับก็ท่วมสระนี้ด้วยนะครับก็คิดว่าสระ ปลาก็น่าจะเยอะ พอสมควรนะฮะ เอ๊ะ เห็นไหมเห็นไหมปลานู่นเห็นไหมปลากระโดดขึ้นแล้วครับ
นั่นแหละ
เห็นไหม
เป็นนั่นแล้ว
ปลาขึ้นมาตรงอ่าบนบนจอกอ่ะ
ทำได้บ่ได้กินได้
เนี่ย ขึ้นมาอีกแล้วครับปลาเริ่มขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวเอาวิ่งกันเดี๋ยวผมผมผมจะเข้าไป
เอาไปใส่
มาดูสระสระตัวนี้ครับตัวแรกนะเดี๋ยวเอาวิ่งก่อน
เราจะเอาแก้วใส่ให้
เอาโยนมาเลยห้อง นี่ครับตัวแรกครับสระนี้ฮะตัวแรกก็ไม่ค่อยใหญ่มาก ตัวแรกเลย เยอะอยู่เยอะอยู่รับรองรับรองเยอะปลา
เอ้า ปลาคอใหญ่ขึ้นมาแล้วอ่ะสิ
มาแล้วมาแล้ว ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้ว
ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้ว
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย ยังสูบไม่เสร็จดูฝีมือ สุดยอดมากเลย ยอด